สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะมาอัปเดตข่าวนะคะน้องๆบอกเลยว่ามีหลายๆคนนะคะทักส่วนตัวพี่แป้งมาเยอะมาก บอกพี่แป้งช่วยทำคลิปนี้หน่อยช่วยบอกคนอื่นหน่อยว่าอีเวนต์นี้มันเป็นอีเวนต์ปลอมไม่ได้แจกของฟรีจริงนะคะหากหลายๆคนนะคะเข้าไปเล่นแบบนี้นะคะจะเสียเวลาเปล่าตอนแรกพี่แป้งก็ตกใจเหมือนกันเพราะพี่แป้งได้เข้าไปลองเล่นแล้วเหมือนกันนะคะโอ้โหบอกเลยว่าแป้งก็งงว่าเฮ้ยแบบแบบนี้มันดูแปลกๆมันดูแบบเฮ้ยมันดูยากเกินไปไหมอะมันไม่ใช่เกมเด็กแล้วนะเออน้องๆก็คงงงว่าเฮ้ยมันคือ map อะไรอะนี่มันคือ map นี้ค่ะซึ่งเป็น map นะคะที่เขาเขียนว่า Event The Chainsmokers นะคะที่เป็นคอนเสิร์ตนะน้องๆที่พี่แป้งเคยบอกไปแล้วว่าเขาจะแจกอะไรบ้างที่เป็นปีกเป็นมงกุฎนะคะที่มีผมนะมีอะไรแบบนี้นะคะซึ่งใน map แบบนั้นมันไม่ได้แจกจริงแล้วเขาก็หลอกลวงก่อนที่น้องๆนะคะจะไปดูว่าเฮ้ย map แบบนี้หน้าตาเป็นยังไงอย่าเพิ่งปิดคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่แป้งก่อนนะเราไปดูกันเลยว่าเฮ้ย
Okay.
map แบบนี้มันเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า นี่เลยนะคะน้องๆ map หน้าตา map มันเป็นแบบนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าไม่ได้มีแค่ map แบบนี้ map เดียวนะคะมีหลาย map มากที่เขาเอามาหลอกลวงเรานะคะพี่แป้งได้แอบถ่ายไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะเมื่อตอนที่เขาอัปเดตมาเมื่อหกชั่วโมงที่แล้วนะพี่แป้งบอกแล้วว่าพี่แป้งเล่นตั้งแต่วันแรกเลยนะน้องๆพี่แป้งจะพาไปดูว่าเฮ้ยใน map แบบนี้เป็นยังไงเราไปดูกันเลยซึ่งตอนแรกนะคะพี่แป้งเข้ามามันก็ดูเฮ้ยมันดูสมจริงนะมันดูแบบเออมีหน้ามีตาก็สวยเหมือนกันมีแบบโชว์ของด้วยว่าเอ้ยมีอะไรจะให้ใน map แบบนี้มีของฟรีอะไรบ้างนะมีตรงมีตู้ที่เข้าไม่ได้พี่แป้งก็เริ่มเอะใจแล้วว่าเฮ้ย
Nope.
มันใช่เหรอ map มันดูลอยๆยังไงก็ไม่รู้นะคะน้องๆแล้วมันก็จะให้เรานะคะวิ่งเก็บเนี่ยเหรียญในสีขาวๆนะคะน้องๆซึ่งแบบต้องแย่งกันเก็บด้วยนะดูดิหนึ่งหนึ่งอันต่อหนึ่งเหรียญนะคะน้องๆแล้วแบบเราต้องแย่งกันเก็บแล้วแบบน้องๆคิดสิว่าเฮ้ยมันจะดูยากเกินไปไหมตอนแรกพี่แป้งก็คิดว่าเอ้ยแค่เก็บเหรียญมันก็คงเหมือนแมปทั่วๆไปที่มันคงไม่ยากหรอกแต่พี่แป้งก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องแย่งเก็บกันมันดูยากแหละดูดิน้องๆของแต่ละอย่างน้องๆดูสิ หนึ่งพัน เหรียญนะคะได้สร้อยพันสี่ได้หน้ากากนะคะแล้วก็ สองพันห้าร้อย เหรียญได้ผมแล้วก็มีแบบซื้อเป็นโลบง Robux ด้วยนะน้องๆดูดิมันเป็นแค่รูปภาพมันไม่ได้ของจริงน้องๆหากใครมาหลงเชื่อหลงทำนะบอกเลยว่าหูยเย่แน่ๆเลยอะเพราะว่าเราจะเสีย Robux ฟรีนะคะน้องๆแล้วน้องๆลองคิดดิว่า สองพันห้าร้อย โทเค็นที่เป็นเหรียญอะต้องวิ่งไล่เก็บนานขนาดไหนแล้วต้องแย่งกับคนอื่นอย่างเงี้ยพี่แป้งก็คิดและเอะใจแล้วว่าเฮ้ยมันจะใช่ของจริงเหรอทำไมมันดูแบบแปลกๆมันดูไม่ลงทุนเลยกับของที่ต้องกดต้องซื้อหรือว่าของในการเก็บอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่แป้งก็เคยเล่นอีเวนต์คอนเสิร์ตมาหลายอีเวนต์นะคะน้องๆมันก็รู้สึกแปลกๆแล้วพี่แป้งก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันต้องหลอกลวงแน่เลยพี่แป้งก็ไปดูนะคะชาวยูทูบเบอร์นะคะต่างประเทศว่าเฮ้ยเขาได้ลงคลิปนี้หรือเปล่าเขาได้ทำอีเวนต์นี้หรือยังสรุปไม่มีใครทำเลยค่ะยูทูบเบอร์ต่างชาติเขาก็น่าจะรู้เหมือนกันนะคะน้องๆว่าอีเวนต์เนี้ยเป็นของปลอมไม่ใช่ของจริงนะคะเขาก็เลยยังไม่ทำนะ หากน้องๆนะคะ อยากดูว่าเฮ้ย อีเวนต์จริงจะมาเมื่อไหร่นะคะ แล้วของฟรีมันจะมีอะไรบ้างนะคะ ฝากกดติดตามพี่แป้งไว้เพื่อเป็นการไม่พลาดและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย พี่แป้งนะคะถ้าเดาไม่ผิดนะ อาจจะมากลางเดือนกันยานะคะน้องๆ แต่ตอนนี้มันยังไม่มานะคะ อย่าไปหลงเชื่อนะคะ อย่าเพิ่งไป search นะคะ มีน้องหลายๆคนนะหลงเข้ามาเก็บเหรียญนะคะ นานมากและซื้อเป็น Robux ไปแล้วนะคะแล้วไม่ได้ของจริงๆนะ อันนี้พี่แป้งมาเตือนนะคะทำคลิปเตือนน้องๆว่า อย่าหลงเชื่อเข้ามาเล่นนะ เสียเวลาเปล่าๆนะแล้วไม่ได้ของจริงนะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับน้องๆหลายๆคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งและฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆ อย่าหลงเชื่อเข้าไปเล่น map แบบนี้นะ วันนี้มีอีเวนต์แจกของฟรีอีกหนึ่งอย่างอย่าลืมมาดูกันด้วยล่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
Okay.
บ๊ายบาย